แต่ทำแต่
เนี่ยของหนูขึ้นไลฟ์แล้วนะเนี่ย
ของพี่มันเนี่ยอ่ะเนี่ยพอกดแนวตั้งมันก็ไปเป็นของคนอื่นนะแม่
อันนี้คงรอประมวลหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันงั้นนะเดี๋ยวดูช่องใหม่ก่อน
พร้อมใช้งาน
แต่จริงๆจริงๆช่องนี้คือ
การปักปัน7 เดือนครับ
พี่มันขึ้นอ่ะผู้ติดตามหน่อยนะที่พี่ให้ว่าดูเนี่ย
เออพี่
ผู้ติดตาม100ฮะ
ลองกดสลับช่องอื่นแล้วค่อยมาเข้าใหม่ไหมเพราะว่าของหนู มัน ช่องนี้มันไหลหรือยังวะช่องเนี้ย
ช่องนี้ของพี่มันไม่มีมันมีได้แค่นั้น แล้วก็นอกนั้นก็31
ไม่ก็คือกดไม่หนูถึงหมายถึงของหนูเนี่ยหนูมีอยู่สองสามช่องที่มันไลฟ์ได้แต่หนูลืมว่าหนูตั้งช่องไหนขึ้นไลฟ์ตอนนั้น เพราะอันนี้มันก็60กว่ามันก็ไลฟ์ได้เลย ก็ไลฟ์แล้วตอนเนี้ย
อืมอะไรของมันวะ แต่ดูอันนี้ก็แค่ไหนอันนี้มันมีแค่10 กว่าคนเอง
10กว่าคนยังไลฟ์ไม่ได้แต่50ขึ้นนะไลฟ์ได้แล้ว
ของ ก็ใจ เนี่ยลิส30ลิขิตฟ้าเนี่ย มันไม่ค่อยมีคนดูพี่ก็เลยไม่ลงมัน
ก็ลงให้มีผู้ติดตามเหมือน
แต่มี11 คนเอง
TikTok อะเซ ถ้าไม่ลงไม่มีอะไรเลยมันก็ ไม่มี
อันนี้ลงไปแค่นี้เองอะแต่อันที่พี่ถืออยู่นี่ได้เท่าไหร่ไม่รู้ใกล้จะถึง50แล้วแหละ ก็มันหลายช่อง แต่อีช่องที่ถืออยู่เนี่ย ลงไอ้ยาคาร่าไปคนดูเยอะอยู่เป็นพันอยู่
ต้องลงให้มีการเคลื่อนไหว ให้มัน
แต่อันนั้นอันไหน30ลิขิตฟ้าน่ะ ไม่ได้ลงเลยตั้งแต่ไปกรุงเทพ
เพราะ 50คน 50คนมันตั้งค่าไลฟ์อันนี้หนูไม่รู้ว่าหนูตั้งค่าไว้หรือยัง
อันนี้ ช่อง อันนี้ก็11อันนี้ก็ 11
ก็กดไลค์ได้แล้วเนี่ย อันนี้กดไลค์นาที2 นาทีละ
มีอันเดียวนี่แหละที่ว่าได้100เนี่ยของไอ้กัญญารัตน์เนี่ย
ลองกลับเข้าไปใหม่เนี่ยกลับเข้าไปใหม่
เฮ้ยมันอย่างนอ เวลาไม่อยากให้คนไม่อยากให้นี่มันก็เข้าดีแต่บางทีก็รอโดน
เออลองเข้าไปใหม่ดูทีนี้
มันยังไม่เซ็ตหรือเปล่าแล้วเน็ตเราไม่ดีด้วยหรือเปล่า
ใช่มันอาจจะกำลัง เหมือน TikTok นั่นแหละก็ต้องรอเขาประมาณสัก5 นาทีอย่างนี้เนี่ยให้มันเซตระบบ
ลองไลฟ์สดแนวตั้งเนี่ยมันก็มาของคนอื่น
เขาเอาโพสต์เนี่ยมึงบอกรู้จักดีรู้จักของ แล้วยังไงเขาโพสต์แบบนี้มันผิดไหม
เนี่ยไอ้นี่ก็นั่งพูดแบบนี้เองเนี่ยไม่ได้เห็นอะไรเลยเนี่ยก็นั่งพูดแบบเนี้ยมันก็
แบบไหน
ใช
เข้าดูอยู่เนี่ย
่เพราะตอนที่หนูไลฟ์หนูก็ไม่ได้เห็นหน้าหนูหนูเห็นหน้าตุ๊กตุนอย่างเงี้ย
เนี่ยดูดิ
กูยังยิ้มเป็นปาก
เอาแล้วทำไมมันเข้าไลฟ์ไม่ได้วะ
ให้อีจำเลย
เนี่ยพอมานี่พอกดเข้าไปมันกลายเป็นวิดีโออ่ะมันไม่ได้อยู่ในไลฟ์
เออ ตอนนี้คือในช่องหนูมี6
งงมาก
คนแล้วนะสวัสดีค่ะ
ดูเพิ่มเติมก่อนเริ่มต้นการเดี๋ยวนะ
ใช่ คือพี
บัญชี่
อาจจะยังไม่ได้ลงทะเบียนอะไรเลยหมายถึงว่าอัพข้อมูลส่วนตัวของพี่อ่ะเพราะว่ามันเหมือน
เดี๋ยวนะ
TikTok อ่ะ
เดี๋ยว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  นี่ไงคุณต้องสแกนค้างอ่ะเดี๋ยวคุณแตะ ค้างไว้เพื่อย้ายตำแหน่งใดคืออะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ตำแหน่ง ลา
สวัสดีค่ะ พูดคุยกันได้นะ
เนี่ยว่ามันเขียนอย่างเงี้ย
เริ่มต้นเออก็
มัน ไม่มีข้อมูลการกู้
ต้อง นั่นแหละมันก็ต้องมี
หากคุณ เข้าบัญชีไม่ได้
ข้อมูล เดี๋ยวนะตั้งแต่วันที่ 22น่ะเพราะว่าอันนั้นน่ะเพราะของหนูอะช่องนี้คือมันไม่ได้ตั้งเลยนะหนูจำไม่ได้ว่าช่องนี้หนูยังไม่เคยขึ้นไลฟ์เลย
กู้ยังไงล่ะบัญชีนี้ เนี่ยเริ่มต้นการไลฟ์สด22 กรกฎาคม
อ่ะ
หมายความว่าอะไรวะ
อันนี้ต้องอ่านรายละเอียดให้เข้าใจแล้วกัน
เขาบอกเขาไม่เขาบอกว่าเริ่มต้นไลฟ์ได้ตั้งแต่22 กรกฎาคมแล้วก็ต้องมีอายุ16
22
ปีขึ้นไป
คือนั่นแหละพี่ยังไม่อัพข้อมูลใช่ไหมใส่
แสดงว่ามันครบ
ข้อมูลส่วนตัวพี่ยังไม่ใส่
นั่นแหละ เนี่ยมันเขียนว่ายังไม่ได้ใส่พอดูเพิ่มเติม
เออ คือข้อมูลส่วนตัวมันยังไม่ครบเหมือนใน TikTok นั่นแหละเหมือนในตอตอเลย
ไม่มีข้อมูลกู้หากคุณเข้าบัญชีไม่ได้ข้อมูลกู้ จะช่วย กลับมาให้มีบัญชีได้หมายความว่าอะไรวะคุณหนู
ก็คือพี่ยังไม่ใส่ข้อมูลเมลในเมลช่องเนี้ยยังไม่ใส่
ต้องไปตรงไหน
อะไรให้มันเรียบร้อย
ต้องไปใส่ตรงไหนฮะอันนี้ของกิ๊บกัญญารัตน์เนี่ยเด้งเข้ามา การไลฟ์สดของคุณได้โต้ตอบกับผู้ชมได้ละเอียด
อ่า
จะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะเจอกันใหม่รอบหน้านะ
ระเบิดการไลฟ์สด เดี๋ยวนะกล้องฉันเอ้ย จับมือไป เดี๋ยวนะวางกล้อง มันก็ไลฟ์ได้ตั้งหลายช่องทางไง
ใช่คือถ้า